สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ถนนราชดำเนินนะครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ มาอัปเดตพื้นที่ บริเวณถนนราชดำเนินนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเล่นน้ำของ คนกรุงเทพอีกจุดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนข้าวสารนะครับ แล้วก็ ท้องสนามหลวงนะครับ รัฐบาลจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับตอนนี้ดูผู้คนนะครับเริ่มหลั่งไหลเข้ามา ในพื้นที่บริเวณนี้ เต็มเลยครับตอนนี้ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือผู้ติดตามอยู่ประมาณ หนึ่ง ร้อย เจ็ดสิบคนนะครับก็จะถึงเกณฑ์ของ YouTube แล้ว ฝากให้ ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปผมฝากกดติดตามให้ผมถึงเกณฑ์ของ YouTube ไวๆหน่อยนะครับ ครับผมเราไปดูกันเลยครับผม นี่ครับทางเลือกใหม่ของปีต่อๆไปนะครับถ้าใครไม่ได้ กลับต่างจังหวัดนะครับ มาเล่นสงกรานต์ที่ถนนราชดำเนินนะครับผม นับว่าเป็นทางเลือก ที่ดีเลยนะครับไม่ต้องไป ทนกับรถติดบนท้องถนนนะครับ คือถนนราชดำเนินทั้งเส้นเลยนะครับมีพวกพ่อค้าแม่ค้านะครับมาวางขายพวก อ่า ไม่ว่าจะเป็นปืนฉีดน้ำนะครับ อาหารการกินนะครับ เพื่อที่จะรอชมขบวนแห่นะครับ ของ รัฐบาลนะครับที่จัดขึ้นนะครับ ผมอาจจะเก็บภาพบรรยากาศไม่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าพื้นที่มันกว้างใหญ่นะครับผม อาจจะได้สัก บางช่วงบางตอนนะครับ เพราะว่าคนเยอะจริงๆนะครับ ดูนะครับ สงกรานต์ปีนี้ น้ำนี่สีขาวเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นบริเวณโรงแรม รอยัลนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสนามหลวงนะครับ
ไกลมากเลยอ่ะเดิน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 ออกมาเนี่ย
ผมว่าผมไปไม่ถึงสนามหลวงแน่ๆเลยนะครับตอนนี้ เพราะคนเยอะจริงๆครับผม
น้ำเย็นๆสิบบาทเลยจ้า
ได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ตรงนั้นก็ถ้าเดินข้ามถนนไปฝั่งนี้ก็จะเป็น ถนนข้าวสารนะครับ ถ้าเดินตรงไปตรงนั้นนะครับ ส่วนทางโน้นก็ที่คนกำลังเดินไปก็เป็น สนามหลวงนะครับ แต่ว่าผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ สนามหลวงดีกว่าครับ ดูนะครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ เต็มเลยครับวันนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรง ถนนข้าวสารก่อนนะครับ สงสัยคลิปนี้คงได้ เห็นแค่การเดินทางเข้าไปที่สนามหลวงแค่นั้นนะครับ
ลองครับมันเป็นวอลสิบแปดครับ
ครับผมเรามาถึงสนามหลวงแล้วนะครับ ดูนะครับรอบนอกก็คนเต็มนะครับ ตรงนี้ก็มีจุดคัดกรองนะครับ ตรวจอาวุธจากเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่งกายนอกเหนือที่
เพื่อความปลอดภัย
กรุณาติดหมวก แว่นตากันแดด และหน้ากากอนามัยก่อนเข้าจุดคัดกรอง ขอความกรุณาห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาภายในงาน ห้ามสูบบุหรี่
ครับผมเราถึงสนามหลวงเป็นที่เรียบร้อย ดูนะครับว่าข้างในเขามีอะไรบ้างครับ ครับผม สงกรานต์ที่ประเทศไทยนะครับ ยิ่งใหญ่ ที่สุดในโลก เขาจัดแบบนี้ทุกปีนะครับ ไม่มีใครอยากกลับต่างจังหวัดเลยนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี่คือ มันไม่ค่อยมีที่ไปเล่นกันนะครับ มันก็เลยทำให้คนเนี่ย หลั่งไหลกลับต่างจังหวัดนะครับ แต่ถ้ารัฐบาลเขาจัดแบบนี้ทุกปีนะครับ ผมว่าคนก็ไม่ค่อยอยากจะออกต่างจังหวัด นะครับ ดูพวกขบวนแห่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆเขาก็จะเอา ขบวนพวกนี้ไปแห่นะครับ ตรงถนนราชดำเนินนะครับ
วันนี้เขาบอกว่าพายุจะเข้า
ดูครับพวก รถตุ๊กๆนะครับ นี่ครับข้างในครับผม ตรงโน้นก็จะเป็นเวทีนะครับ เวทีของ งานนะครับ
สำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรม
ขี่ม้าก้านกล้วยขี่ม้าส่งเมืองนะฮะก็ทำให้เขามีสุขภาพที่ดีครับนะเพราะสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีมือถือครับไม่มีคอมพิวเตอร์ นะฮะเด็กยุคใหม่ไม่รู้จักครับเดินกะลาเป็นยังไงวันนี้ผู้ว่าผู้ปกครองครับมาแล้วอย่ามานั่งเฉย
ครับผมและคุณชาชาพร้อมมากๆ
นี่ก็เป็น
นะครับไปร่วม
เจดีย์ไซน์
สนุกภายในงานของเรานะครับซึ่งเมื่อวานนี้คุณชาชา
สมัยก่อนโบราณนะครับก็จะก่อเจดีย์ทราย
นะครับโดยพิธีเปิดของเรานะครับจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ได้รับเกียรติจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในการมานำขบวนทัพของพวกเรานะครับทั้งคนและชาวต่างชาติเพื่อส่งต่อประเพณีอันงดงามนะครับก้าวเข้าสู่หนึ่งในสี่ประเทศ festival ระดับโลกครับ
ถูกต้องนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะใครที่เดินทาง
Media, please add the hashtag มหาสงกรานต์ Water Festival twenty twenty-five, hashtag สงกรานต์ Festival, and the last one, hashtag Thailand Festival.
And for if you would like to get to know more about the information and the agenda all of this event, you can check it out.
เก้าร้อย บาท หรืออีกหนึ่งช่องทางครับ ก็คือ add ไลน์กับเรานะครับ at sign Thailand Festival เพียงแค่นี้ครับ คุณก็จะมีสิทธิ์ในการได้ลุ้นรับสำหรับตั๋วบินตรงไปเที่ยวที่เกาะสิมิลันแล้วครับ
ใช่แล้วนะคะใครอยากร่วมสนุกก็เข้าไปชมเพจเราแล้วก็ไปกดไลค์กันเยอะๆนะคะเอาละค่ะสำหรับบรรยากาศในงานวันนี้โอ้โหคึกคักสนุกสนานกันเรื่อยๆนะคะสำหรับหลายๆท่านก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้ว เรายังมีหลายโซนที่น่าสนใจค่ะคุณเต้ยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามีโซนไหน
เขามีการทำ ดี ไอ วาย พัดด้วย
ใช่แล้วนะคะก็แต่ละภูมิภาคเขาจะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้ร่วมสนุกแตกต่างกันออกไป
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
ฟรีตลอดทั้งงานครับ พอขยับไปเนี่ยก็สามารถไปเดินเยี่ยมชมในสมัยก่อนเห็นว่าวตรงนู้นไหม
ค่ะ
ก็เป็น ดี ไอ วาย เหมือนกันนะ หรือจะไป
ชิงช้าสวรรค์นะคะที่นำมาให้ทุกท่านได้เล่นแล้วก็สนุกกันที่งานนี้ด้วยบรรยากาศเก่าๆก็ย้อนกลับมาวันๆที่นี่ค่ะ
ใช่นะครับ หรือว่าใครอยากจะไปก่อเจดีย์ทรายนะครับ หรือว่ารดน้ำพระพุทธรูป วันนี้ไม่เป็นพระสงฆ์แล้ว เราไม่ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์มานั่งให้ท่านมา
ค่ะ
รดน้ำนะครับ ใช่
สรงน้ำพระนะคะเพื่อรับความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลปีใหม่ไทยของเรานั่นเอง
ส่งน้ำพระ รวมไปถึงมีเวทีมวยด้วย
ใช่แล้วอ่าใครอยากจะชมมวยนะคะก็ไปร่วมสนุกไปเชียร์กันได้
ถ้าสมมติว่าเราเดินมาทั่วกันแล้วคุณชัชชาติเราหิวเราควรจะไปที่ไหนครับ
โอเคนะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยครับกิจกรรมที่นี่คือ
เราต้องไปโซน Thailand Food ค่ะด้านนู้นเลย
ผมเดินไม่ทั่วเลยนะครับ
โอ้ตรงนู้นเนี่ยคุณไป ไปช็อป
ไปจัดมา
เยอะมาก
ชิมชมมาเรียบร้อยแล้ว
แล้ว ถูกต้องค่ะหมูทอด
ร้านค้าเขาเยอะไหมครับ
หมูทอดก็อร่อยวุ้นน้ำอ้อยก็เด็ดอุ้ยหลาย
อ๋อมีสงกรานต์สี่ภาคด้วยนะครับ
อ่ะไปเลยทางนั้นนะ
อย่างเดี๋ยวก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตรงนี้น่าจะเป็นทางภาค
แม่
หลาย
อีสาน
ของดีของ
อย่าง
บ้านผมเองครับผม
เด็ดจากทุกๆภาคยกเอาไว้ที่นี่ถูกไหมครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็บริเวณใกล้ๆเนี่ยก็จะเป็นโซนของ อี ดี เอ็ม
ว้า
นี่ เรียกง่ายว่า
ตื่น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 เออ
เต้นเสร็จหิวข้าวไปกินกินเสร็จเข้ามาเต้นใหม่ได้เลยนะคะโซน
เออ
อี ดี เอ็ม นี่ก็จะมีเป็นเป็น Giant Stage ยักษ์ใหญ่เลยตรงนั้นก็จะมีทั้งโซนของเล่นน้ำเติมน้ำได้ฟรีไม่อั้นด้วยนะคะมี
โอ้ ครับ
bucket ถังใหญ่ๆก็จะ splash ลงมาแบบโห
โอ้ ว้าวน่าสนใจนะครับ
ตรงนี้ทำไมคน
ยักษ์ใหญ่นะครับเรามีที่ยักษ์จริงๆนะครับตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางของสนามหลวงสูงสิบเมตรนะครับ
โอ้โหตรงนี้ทำไมคนเยอะจังเลยครับ ดูนะครับ
เป็นแลนด์มาร์ค
เป็นแลนด์
เยอะ
ถูกต้องที่สำคัญมากที่งานน้องไปที่ไหนก็
มากๆ
ใช่แล้วครับ Ladies and gentlemen, for these other for the way to the place from the region of Thailand.
ขาวมากครับน้ำที่นี่ขาวมาก
Thailand Songkran region also.
โอเคนะครับ ขอจบการเดินเดี่ยวทัวร์ที่สนามหลวง เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังต้องการผู้ติดตามอย่างมากเลยนะครับ เหลืออีกหนึ่งร้อยสามสิบคนนะครับก็จะถึงเกณฑ์ของ YouTube เพื่อสร้างรายได้กับเขานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชม ไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ